สวัสดีครับผมวันนี้ผมมารีวิวรหัสผมเอง ไม่โหดหรอกไอที่เอาไปทำคลิปนั่นแหละครับ ก็ของไม่เยอะหรอก มีนิดเดียว นี่ก็มีแค่นี้เอง อ่า ไม่เยอะมาก นะ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น นี่นะ ไม่ได้มีมาก ก็มีของที่เขาแจกอะนะ แล้วก็กิจกรรม ใหม่นะครับผม นี่ พรุ่งนี้น่าจะมีนะ พรุ่งนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม ถ้าผมก็มีแค่นี้แหละ มีนิดเดียว นี่ครับ ผมมีแค่นี้แหละ นี่นะ ก็มีแค่นี้แหละครับผม นี่ทั้งหมดก็ นะ ก็มีนี่ด้วย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อันนี้น่าจะแลละ